สวัสดีนะคะเพื่อนๆ มาพบมาเจอกันเช่นเคยกับตุ๊กติ๊กแฟนเพจนะคะ มานะคะ มาทานส้มตำด้วยกันค่ะ วันนี้มีกระถินโรยหน้าด้วยนะคะ ขออนุญาตใช้มือเช่นเดิมค่ะ มาเลยนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ ผักวันนี้มีแต่ผักบุ้งนะคะ เพื่อนๆค่ะ ดูคุณแม่ค่ะ คุณยาย <laughs> มาเล่นกับคุณยายค่ะเพื่อน หลานๆติดใจ หลานๆติดใจบอกให้ย่าติ๊กมาอีก ให้คุณย่าติ๊กมาเล่นอีก ขาดของชอบคือมะเขือ มีปลาส้มอยู่นะคะเพื่อนๆ แอบมาซ่อนอยู่ด้านหลังกับไข่ค่ะ มันไม่มีที่วางค่ะเพื่อน ทานแค่นี้ก็อิ่มแล้วนะคะ ก็อร่อยแล้วค่ะเพื่อน สุดยอดแล้ว ดูกระเทียม อร่อย ดูการผักบุ้ง ผักบุ้ง 2,000 ปีค่ะ <laughs> ซื้อมาอยู่มัดเดียวเพื่อนๆ รับประทานไม่หมดสักที ยอมรับประทานนะคะ ค่อยๆเอายอมกินนะคะ <laughs> ทานแบบประหยัดนะคะ อร่อยมากเลย ไปนะคะ คุณเหมียวไม่ต้องมาเมี้ยวเมี้ยวเลย แน่แน่แน่ ปลาส้มค่ะ มันได้กลิ่นปลาส้มค่ะเพื่อน มันเอามันออกไปหน่อย มันจะผิดเขาไหมเนี่ย มีเสียงแมว <laughs>
เอาอีกคลิปหนึ่ง
ไหนคะ คืออะไร ว้าว เบิ่งพี่สาวเอามาให้ มันคืออะไรป้า
ผัดหอย
ผัดหอยนะคะ หอยอะไรป้า
หอยกิบกี้ หอยกิบกี้เล็ก
เนื้อมันจะเล็กๆนิดนึง อร่อยมากเลย ทานกับส้มตำอร่อย เดี๋ยวเอาถุงขยะก่อน ทานแค่นี้ก็มีความสุขแล้วเพื่อน ก็อร่อยแล้วค่ะ ต้องเอาหอยนี้นะคะ ซดน้ำมันแบบนี้ค่ะ ร้อนค่ะ มาเร็วๆ KFC เร็วๆ เพิ่งลงมือ เพิ่งอัดคลิปนะ มาเร็วน้องสมาย อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ เต็มจานเลยนะคะ นี่เหมือนจะน้อยๆ แต่มันไม่ใช่น้อยนะคะ นี่เต็มจานเลย ไหลเหลนมาแล้ว ดาราหน้ากล้อง ห้ามร้องนะ ห้ามร้องนะ เสียงเขาไม่ให้เด็กร้องนะ <laughs> แม่ นี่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  มาเอา มาเอา เวลาอยู่กับพ่อทำไมงองแง ผัดหอยอร่อยมากเลยเพื่อน ผัดใส่ใบโหระกะเพรา จะหอมกลิ่นกะเพรามากๆเลย มาทานไหม มาเด็ก อร่อยหอยมากเลยเพื่อน ผัดใส่ใบกะเพรา หอมๆใบกะเพรา มันไม่มีที่วางเพื่อน ปลาส้มก็อยากทาน <laughs> มีแต่แนวอยากๆค่ะ ดูไข่ ไข่มาแอบอยู่ด้านหลัง ต้องทานโปรตีน ถ้าไม่ทานโปรตีนไม่ได้เลยนะคะ ต้องทานทุกวัน วันนี้ส้มตำตำเยอะมาก ตำมาเผื่อร้าน กับพี่สาว <laughs> เหลนไม่อยู่แล้วเหลนกลับบ้านแล้วได้ไก่ KFC แล้วกลับบ้านแล้ว มันคืออะไร
น้ำมะนาวโฮ น้ำมะนาวโฮ
เดี๋ยวค่อยฟัง
ใส่น้ำผึ้ง
มาดูดิ มันคืออะไรนะ
อ๋อสิเป็นพี่สังสีมันเป็นแล้วนี่
เหรอ
เออ
วันนี้ก็จะมีเสียง ช่อง 4 ช่อง 5 นะคะ เพราะว่ามาบ้านพี่สาว <laughs> นี่ใครคะ ม่วงหาวมะนาวโหเพื่อน <laughs> ของรับประทานเยอะแยะมากมาย เว้าภาษาอีสานบ่ได้เด้อเพื่อนเด้อ พี่เอเพิ่นแปลบ่ออกนะคะ เวลาดิฉันข้าพเจ้าพูดทีไรนะเพิ่นแปลผิดเพี้ยนเมิดเลยค่ะ ข้าพเจ้าก็เลยต้องได้เว้าภาษาภาคกลางนะคะ <laughs> พอละซ่าละตื่นขึ้นมาเลยโอ้ย ติด แดงติดเหลืองค่ะ แต่ก็ดีเหมือนกันนะมันฝึกให้เราพูดเนาะ <laughs> เวลาบอกให้ลูกน้องตำเนาะเอาเผ็ดๆนะ บาดเผ็ดแล้วเดี๋ยวเป็นนักไหนบาดเนี่ย ทั้งไห้ทั้งห้อง <laughs> ซีซัดแล้วบาดนี้มันเผ็ดไหม จะผิดอีกไหมเนี่ยพูดคำเมื่อกี้เนี่ย <laughs> มาน้องอัง นั่งข้างๆ พูดอะไรไม่ได้เลยนะเพื่อน ตื่นเช้ามานี่มาตรวจ ดูแดชบอร์ดเนี่ย มือนี่กดอยู่อย่างนี้แหละค่ะ สั้นเลยค่ะบ่แม่นหยังดอก สั้นย่านได้เป็นลบคลิปนะคะย่านเมื่อยเจ้าของตั้งแต่เฮ็ดมานี่ลบทิ้งนี่ไป60กว่าคลิปเลยล่ะค่ะ เพื่อนๆเลย <laughs> เดี๋ยวความที่เป็นคน โก๊ะๆแบบนี้เนี่ยแหละค่ะ พูดผิดพูด ไปนะคะ เพื่อนๆค่ะ คือเก่าอะค่ะ แซ่บคือเก่า <laughs> Enjoy Enjoy เหมือนเดิม คุณแม่ก็อายุหลายแล้วค่ะเพื่อน 92 ปี แต่หากบ่ได้ยอมแพ้นะคะ ผมนี่ต้องสีอันบ่มีให้มีสีดำนะคะ ต้องสีน้ำตาล สีทองเพิ่นมักเพิ่นย้านแต่เพิ่นเฒ่าอะ <laughs> อร่อยมากเลย กินไปไห้ไปเนาะค่ะ บ่แม่นอกหักเด้อค่ะ เผ็ด <laughs> เผ็ดหลาย เผ็ดแฮง โย มื้อใดก็บอกแต่ลูกน้องว่าตำเผ็ดๆ เผ็ดๆ โลดหั้นนะ มันบ่เผ็ดมันบ่แซ่บเนาะเพื่อนเนาะ เพื่อนๆ ว่าไหม The cat ก็ได้ เมียวเมียวอยู่ทางข้าง ก็หลายหลาย ตำตั้งหมดเครื่องหน่วยไหม เห็นบ่ กินนี่ไม่ใช่อะไรนะเนี่ย น้องอังไม่ใช่อกหักนะ เผ็ด <laughs> เหลน หลานนางหัว
เหลน
เหลนนางหัว มีเหลนเนี่ยด้วยค่ะ
เหลนก็เป็นสาว
เหลนก็เป็นสาวแล้ว หนูดูนี่ คุณย่าก็ยังเป็นสาวไหมล่ะเพื่อน <laughs> เป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวย หยุดสวยทำไมคะ ทำไมคะ อะไรอย่างนั้นแหละค่ะเพื่อนๆ เช่นเคยนะคะ ขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนมากนะเดียวนะคะ ที่ผ่านไปผ่านมา มาแวะรับชมคลิปวิดีโอของตุ๊กติ๊กแฟนเพจนะคะ ขอให้เพื่อนๆ สุขภาพแข็งแรง มีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ความสมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการนะคะ ด้วยรักและห่วงใยจากตุ๊กติ๊กแฟนเพจนะคะ เช่นเดิมค่ะ เลิฟๆ นะคะ เพื่อนๆ เลิฟๆ